จากสนามบินเข้าไปในเมือง 4 จุด 4 เส้นทางนะคะ ด้วยราคาไม่เกิน 2,000 เยนค่ะ เส้นทางแรกคือเส้นทางไปยังสถานีโตเกียวนะคะโตเกียว Station หรือโซนกินซ่าโซนยาเอสุนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะ ราคาค่าโดยสารเพียงแค่ 1,300 เยนแค่นั้นเองนะคะ ให้บริการโดย KC Bus ค่ะ เส้นทางที่ 2 ที่เป็นเส้นทางอิเคบุคุโระนะคะอิเคบุคุโระเนี่ยจะเป็นราคาที่ 1,900 เยน ให้บริการโดย Wheeler Express นะคะ แล้วก็เส้นทางที่ 3 ก็เส้นทางที่เป็น โซนที่ชื่อว่าอาคาบาเนะนะคะอาคาบาเนะราคา 1,800 เยนค่ะ ให้บริการโดยบริษัทที่ชื่อว่าโคมินาโตะเรลเวย์นะคะโคมินาโตะเรลเวย์นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ส่วนเส้นทางที่ 4 นะคะ ไปยังโทโยสึมาร์เก็ตซึ่งเป็นตลาดปลาแห่งใหม่นะคะ อันนี้ราคา 1,800 เย